เอาอันพ่อค้าบอกว่าเด้อ
อยากกินตั้งนานแล้วแต่
เออ
ไม่มีเวลาแวะมาใช่ไหม
ใช่ แบ่งครึ่งนะ ทำเป็นสองกล่องได้ไหม
ได้
เออ
ให้แฟนด้วยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวจะฝาก
เอาฝากเขา
เออ
สวยเลย
โอเค ตามนั้น วันที่แผ่นดินไหวผมไปซื้อที่
ที่ไหน
จันทบุรี โอ้โห หมดตั้ง800-900ไม่แดกเลย
ไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
ไม่ใช่ มันกินไม่ได้
โอ้
โอเค มาบ่อยใช่ไหมนี่ เพราะว่าผ่านทุกวันนะเนี่ยนี่ดูป้ายทะเบียนรถนี่ เดี๋ยวตกใจ
แบ่งสองกล่องนะ
แบ่งสองกล่องพี่ จัดไป เออ โอเค ได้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 
ได้ผมบอกได้ก็ได้
เออ
กำลังกินเลย
เออ โอเค ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
กินเลย
โอเคครับผม
โอ้หาเอ้ยได้ลูกนี้ได้หกภู
เออหกภูโอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆเลย
หกภูโอ้ยสวยสุดยอดเลย
เออ
ทุเรียนหกภูอะหายากนะ
ใช่ใช่ใช่ จะเก็บร้านแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่
เอาแล้ว ภูละ100ก็พอแล้ว
อ้าวหนึ่งชุด
อ่า หนึ่งชุด เออ จะได้แจกจ่ายไง
เออ
เออ จะได้แจกจ่าย
โชคดีว่ะ
เออ จะได้ผม
สามภูเลย
โอเค ผมจะได้แจกจ่าย เออแปลกเนาะวันนี้ โชคหมานมากเลยนะ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
อะไรนะ
เดี๋ยวมาอุดหนุนอีก
เออครับ
รู้แล้วจำหน้าพี่ได้ก็โอเคแล้ว
ได้ได้ได้
แก่แล้วไม่คุ้มแกบอกให้ซื้อเป็นลูก จัดไป
ใครอ่ะแฟนเหรอ
นะ ไม่ใช่ผมลง YouTube ใช่
เห็นไหม 600 กว่าบาทแถมได้สาม
สามพูโอ้โห
พูเลยนะ
สุดยอดรู้เลย <laughs> อันนี้ 500 เออ อันนี้ 600 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูก ดูครับผม อันนี้หนึ่งกล่อง อันนี้สองกล่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม